แหลกจังโว้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่ผมแล้วกันนี้ Big จี ที วี ซ้ำสอง ซ้ำเดิม <laughs> โดนคน unsub ไปสองคนแล้วเนี่ย ก็จะล่าท้าย entity สี่ศูนย์สี่ ออกมาไอ้บักคำเอ้ย ไม่เจอเลย entity สี่ศูนย์สี่ กูจะตัวยุ่งแน่ไอ้ที่หาย เอาทะเลทราย เจอหมู่บ้านนี่แหละผมจะดีใจมาก กินเนื้อได้ไหมยังไม่ไม่ไม่ ย่างก่อนเนื้อไก่ กูจะฆ่าไอ้กากก่อน โอ้ยแหลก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 อะไรเนี่ย เอาเฟจเจอร์เพิ่งอัพโหลดมา เอาวันพันเลยเหรอ วันพัน วันพัน นี่ วันพันเลย หวัดดีหมู หมูเหรอ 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 เดี๋ยวมึงไม่หมูแน่ไอ้เหี้ย หมูเหรอ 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 หมูหมูเหรอ มึงไม่หมูแน่ มึงตาเหล่เหรอ มึงตาเหล่ใช่ไหม หืม มันเลย แล้วก็ทะเลทรายแล้วนะฮะ ผมก็จะจะประจนภัยเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ผมจะไม่สร้างบ้านอยู่เป็นที่เป็นแหล่งหรอก ชอบการผจญภัยขอให้มีเพื่อน น่ากลัว กระต่ายน่ารักจังเลย ขอตบบางทีนึง <gasps> ไป กูเป็นคนกล้าตะลุยเว้ย เอาบล็อกมา ชิด เอามาเผื่อด้วย ท่านผู้ชมจะล้อผมก็ได้ แต่ผมกลัว กลัวว่ะ กลัว มีไฟไหม ไม่มีไฟ เอาไป เยี่ยม เปิดแสงก่อนครับ มืดจัง โอเค ว้าว ของดีอยู่ ก็ลืมเปิดแสงเนาะแปลกเลยคนว้าว อันนี้เอาไปยัง ยังนะฮะ เก็บมาอย่างนี้เลย โอ้ยายแมงมุมนี่ตัวดีเลย โอ้มาให้หมดเลยนะกัน โอเค โอ๊ยโอ๊ยแมวแมวโอเคนะ กล่องนี้ด้วย เยี่ยม ถือว่าของใช้ได้ไหมกูกลัว ผมเป็นคนกลัวที่มืดๆไง จะก้มหน้าเดินออก จะก้มหน้าเดินออก โอเค ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วโว้ย ตกใจหมด โอเค หัวใจแทบวาย ไป โอ้ยหิว เฮียโคตรกลัวเมื่อกี้ นะฮะ ไป เสียงดังไปหน่อยแน่นอน ผมดูจาก YouTube บ่อย อือคลิปผมนี่เสียงดังมาก ไปไหนดีอะ นั้นเราก็จะขอไปที่ ที่ไหนก็ได้ เฮ้ย ผมจะท้าทายโดยการเขียน ที พี อี วี ที สี่ สี่ ดีไหมวะ เออ ช่างเถอะ ทำได้นี่กูจะลองกรีดให้ดู ไม่สิ ถ้าได้นี่กูจะกรีดให้ดูเลย กูกลัว ว้าว เริ่มเป็นกรอบแบบนี้แล้ว นี่เนี่ยล่ะ อืม เริ่มเป็นกรอบแล้ว อ่า หมากูก็หอนจังอีกเลย อะไรวะนะ ไป เราเป็นพวกชอบท้า สิอ๋อ มาถึงเขตน้ำเน่าอ่ะ ใช่ไหมน้ำไอ้เมื่อกี้ ไอ้น้ำไอ้ตอนแรกอะเออ คอยดูเดี๋ยวก็มีบ้านแม่มด โอ้โหเริ่มหลอนขึ้นแล้ววะดูน้ำดิเฮียมันชวนคิดลึกเลย ไม่ใช่คิดลึกเลยนะคิดอื่น ขึ้นบนก่อนเออเออ เออโอ้ยชิบหาย โอ้โห กูตกใจ เออ อือหือ อุ้ยไกลเลยอ่ะ อ่ะก็โดดไปกันเออ ไวกว่าเยอะอือหือ เชี่ย ไม่ใช่ฝั่งตรงนั้น โอ้ตกใจ โอ้พ่อผม ตกใจหมดเลย มาถึง อะไรเนี่ยใช่นี่ป่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ แอฟริกาเออ ที่เป็นไอเนี้ย อะไรวะที่ปลาปิรันย่าเยอะโอ้โหส่องแรงหนาพ่อ ตกใจหมดอืม มีต้นเห็ด ต้นเห็ดต้นเห็ด ต้นเห็ด ก็มาถึงที่นี่นะ ไป โอเคถึงซ้ายนั่นผมก็จะทำการปิดคลิป เพราะว่ากูเล่นไม่ไหวจริงๆกูต้องไปกินข้าว ไว้ถึงนั่นก็พอแล้วเออ เอาเป็นว่าผมจะขอค้างที่นี่กันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกดซับนี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับลาตรงหน้าต้นเห็นนี่แหละบ๊ายบาย